สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นนึ่งกุ้งแม่น้ำพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้องผักครับผักแกมหลายอย่างนี่ครับเอ้าบ่หลายอย่างครับพี่น้องอยากจังเดียวครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับว้าทีโตพี่น้องบ่ได้กินโดนนะครับเมนูนี้ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ มันออกไปแล้วพี่น้อง อืม อืมสดครับพี่น้อง แกะแต่หัวพี่น้อง อืม อืม แซ่บมากครับพี่น้อง อืม สดคักครับพี่น้อง สองตัวพอดีครับ โอ้ย เข้าตาตอนนี้ โอ้ กระเด็นใส่ตาพี่น้อง สองตัวพอดีครับพี่น้อง แบบบ่ต้องแกะพี่น้อง แซ่บคักครับพี่น้อง นึ่งกุ้งแม่น้ำ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แกล้มกับผักสดๆ โอ้ย เข้ากันคักครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ